สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยพารวย มื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิมานำเสนอแนวทางเลขลาวสตาร์คือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้แม่น้อยก็บ่ได้อยู่บ้านเนาะค่ะ แม่น้อยได้ออกทางนอก แม่น้อยก็สิโซ่ตัวเลขให้เบิ่งกับเว้าสู่ FC ฟังจักเล็กจักน้อยเนาะค่ะ มื้อนี้เลขเด่นของลาวสตาร์ก็สิมี 925 เด่น 5 เนาะค่ะ สองตัวก็สิมี 54 53 52 43 42 32 สามตัวก็สิมีแปดคู่แปดหางคือเก่าเนาะค่ะ สามตัวก็สิมี 532 236 365 652 634 347 476 763 ฟังทันบ่ค่ะ พี่น้อง FC ถ้าพี่น้อง FC ฟังบ่ทันก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ พี่น้อง FC ถ้า FC มักก็จั่งค่อยเก็บเอาไว้ บ่มักเฮาก็ผ่านไปเนาะค่ะ ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ FC ใหม่ FC เก่าเข้ามาเบิ่งแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่น เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ มาให้เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน เอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จั่งค่อยมาพบมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC เฮามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดปีและก็ตลอดไปเนาะค่ะ แล้วก็แม่น้อยก็สิโซ่ตัวเลขให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะคือตัวเลขลาวสตาร์มื้อนี้เนาะค่ะ พี่น้อง FC ก็เบิ่งเอาไว้เก็บเอาไว้ เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ พี่น้อง FC เฮาก็ได้ เบิ่งเอาไว้เก็บเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ คือตัวเลขของเฮา ก็ให้พี่น้อง FC เฮาโชคดีกันสู่คู่สู่คนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ